สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวการป้องกันโดนสแปม Facebook นะคะ ป้องกันนั่นเองนะคะ เข้าไปที่ Facebook เลยค่ะ โอเคนะคะ ก็เข้าไปที่3จุดนี้ 3ขีดนี้นะคะ แล้วก็หาคำว่าตั้งค่าบัญชีผู้ใช้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ รอโหลดก่อน ในคำว่า นี่ค่ะ แล้วก็ทำไทยไลน์ ช่างมันนะคะ แล้วก็การแท็กนั่นเองนะคะ ไทยไลท์แล้วก็การแท็กนั่นเองนะคะ แล้วก็กดตรวจทานโพสต์ที่เพื่อนแท็กคุณไว้ก่อนที่โพสต์เหล่านั้นจะปรากฏขึ้นไทม์ไลน์ของคุณหรือไม่นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กด on นะคะ ก็จะเปิดให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ มันก็เท่านี้นะคะ ที่ป้องกันนะคะ โอเคค่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ สิ้นสุดเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ